สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวยาคุมแบบแผ่นแปะนะคะ เป็นทางเลือกสำหรับสาวๆที่ขี้ลืมนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นก่อนไปฟัง อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โปรตู่ด้วยนะคะ อ่ะแกะเกาะออกมานะคะ มันก็จะมีสามแผ่นแบบนี้นะคะ ก็คือให้แปะนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าของการมีประจำเดือนนะคะ แล้วก็แกะออกมาเลยนะคะ แกะออกมานะคะ เราก็จะลอกพลาสติกใสๆออกมานะคะ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะคะ ก็คือห้ามแปะที่นมนะคะ มันจะเป็นมะเร็งเต้านมได้ แล้วก็ห้ามแปะตรงที่มียางยืดนะคะ ก็คือให้แปะข้องแขน ต้นแขนต้นขาที่หลังก็ได้ แล้วก็จะแปะ เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดรีดนะคะ ก่อนแปะเนี่ยก็คืออย่าทาโลชั่นหรือครีมใดๆนะคะหนึ่งจำไว้เลยนะคะว่าหนึ่งแผ่นเนี่ยแปะเจ็ดวัน แล้วพอวันที่แปดนะคะ เราก็เปลี่ยนแผ่นใหม่ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ โอเค